สวัสดีครับ อยู่กับผม Lukus Matin นะครับ อยู่กับเราอยู่กันที่หน้าเกม PG นะ ของค่าย PG ชื่อเกมว่าชาวแอสการ์ดพังงาดนะ ภาษาอังกฤษก็ Asgard Rising นะ ประมาณนี้ ถ้าผมอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ อ่ะไปดูหน้าเกมกันก่อนเลย ขออนุญาตไปดูที่ตารางการจ่ายนะครับ อ่ะ ลักษณะตัววายก็จะเป็นตัวผู้ชายใส่หน้ากากนะ เป็นชาวแอสการ์ดหรือเปล่า เป็นลูกน้องของเทพเจ้าทอหรือเปล่านะ อ่ะ ตัว scatter ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ ตัวแพงสุดก็คือ หีบสมบัติตัวถูกสุดก็คือเลขสิบนะครับ scatter หมุนฟรีสี่ตัวนะ เข้าหมุนฟรีมีการซื้อได้นะ ประมาณนี้อ่ะ นี่ผมก็ทุนเหลือมาไม่เยอะไม่มากไม่น้อยขอเริ่มที่ bet ห้าพอประมาณนะเพื่อน bet ห้าพอประมาณ อ๋อ เสร็จแล้วตัวคูณมันจะเพิ่มข้างล่างนั้น เพื่อถ้าเราแตกในแถวนั้น หรือเปล่า ผมก็เพิ่งเคยเล่นครั้งแรก ถ้าเราแตกในแถวนั้นนะ ตัวคูณก็จะเพิ่มเรื่อยๆ ก็ตัวคูณก็จะคูณให้เรานะ ถ้าผมเดาไม่ผิดนะ อ่ะ คูณสี่ประมาณนี้มันจะเพิ่มคูณไปเรื่อยๆนะ ถ้าแสดงว่าถ้าเราไหลเยอะ ก็คูณเยอะสิเพื่อน ต้องภาวนาให้มันไหลของให้ไปเรื่อยๆนะ แสดงว่าถ้าเราไหลเยอะ มันก็คูณเยอะสิเพื่อน อืม คูณสามไป มันต่อไปคูณห้าละ อ่ะ อ๋อ โอเค ผมเข้าใจละ ตัวคูณมันคูณเพิ่มไปเรื่อยๆนะเพื่อนนะ ถ้าเราไหลไปเรื่อยนะ ตัวคูณก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆนะ อ๋อ โอเค รูปเกมค่อนข้างโอเคนะ รูปเกมค่อนข้างโอเค ตัวคูณบวกเพิ่มแบบนี้น่าเล่นนะเพื่อน สำหรับเกมนี้ใครที่เคยเล่นแล้วนะ ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ส่วนใครที่ไม่เคยเล่นก็ดูไปพร้อมผมละกัน ผมจะเล่นให้ดูนะ ผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกัน อ้าว คูณสิบมาได้ไงเฉย อ้าว ตัวคูณมันเพิ่มไปเรื่อยนะเพื่อน ขอแค่มันไหลไปเรื่อยนะ แค่มันไหลให้เรานะ ตัวคูณเราก็จะไป ไปแบบไม่หยุด หยุดไม่อยู่นะ ทำไมหน้ากาก หน้ากากไม่แพงเท่ากล่องสมบัตินะเพื่อน อย่างที่บอกนะ กล่องสมบัติแพงนะ อัตราการจ่ายแพงสุดก็คือกล่องสมบัตินะเพื่อน อ่ะ นี่นะกล่องสมบัติอัตราการจ่ายแพงสุดนะเพื่อน ส่วนหน้ากากมันลดลงมานิดหน่อย ย่ายังได้คูณอยู่ ผมไม่แน่ใจนะว่าถ้าผมกดหามันจะให้เราเลยหรือเปล่า ถ้าผมกดหาไปเรื่อยมันจะให้ไหมนะ ถ้าไม่ให้ผมก็จะขออนุญาต จัดให้เพื่อนๆดู สี่ตัวนะ หมุนสิบสองครั้ง มา มาดูพร้อมกันเพื่อน เริ่มต้นที่คูณสอง ถ้ามันแตกแล้วมันไหลนะ เกมนี้น่าจะเน้น เน้น เน้น เน้นคูณ เน้นเชื่อมไปเรื่อยนะเพื่อน อ่า นี่คูณแปดมาละ แหม นิดหน่อย นิดหน่อย ไม่แย่ เริ่มต้นที่คูณแปดมาก่อนนะหน่อย ไม่ให้สิบเราเพื่อน ทำไง อืม ห้าสี่ยี่สิบ ต่อคูณสิบหก โอ้โห ตัวคูณมันเพิ่มไปเรื่อยว่ะเพื่อน วางก้อนโตก้อนแรกค่ะ มา ร้อยสี่นะ ก้อนโตก้อนแรกของเรา ไปกันต่อ ซาร่า อย่าเพิ่งหยุด ซาร่า ชาวแอสการ์ด คูณแปดมาก่อน คูณสิบสองมาก่อน ไปต่อได้บ้าง แหม ชาวแอสการ์ดขี้เกียจนะเนี่ย โอเค อีกหนึ่งโมงสุดท้ายครับผม โอเค ประมาณนี้เราขาดทุนไม่เยอะนะ ตามระเบียบไม้แรกก็จะประมาณนี้เลย อ้าว แหม มันแปลงตัวอะไร อ่ะ ขออนุญาตเป็นเบ็ดเจ็ด เบ็ดหมานนะ วันนี้จะหมานไหม เบ็ดเจ็ด เบ็ดหมาน วันนี้จะหมานไหมนะ โอ้ย หกสิบสี่บาท ไม่แย่นะเพื่อน กดเจ็ดนะ แหม เต็มหน้า เต็มหน้ากระดานนะเมื่อกี้ นี่ก็เต็มหน้ากระดานนะเพื่อน อืม เบ็ดเจ็ดแตกดีนะ ว่าไม่ได้นะเพื่อน เบ็ดเจ็ดแตกดีนะ อุ้ย อุ้ย scatter นะ สี่ตัวนะเพื่อน scatter ตัวนี้สี่ตัวนะ ถึงเข้าหมุนฟรีให้เรา ผมขออนุญาตกดไปอีกนิดหนึ่งนะเพื่อน เพื่ออรรถรสในการชม โอเค ลุย ไม่พูดมากทำเพลง สิบสองหมุน อ้าว ชาวแอสการ์ด ชาวแอสการ์ดว่าไง เงียบนะเพื่อน เมื่อกี้มันเงียบเลยนะ ใจผมใจคอไม่ดีนะ ผมใจหายวาบเลยนะเพื่อน เรายังได้ต่อนะเพื่อน อุ้ย ดอกนี้ยังไง แม่ มันมาแล้วเพื่อน แม่ มันให้เราอ่ะเพื่อน แม่ อยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้ มาดอกแรกมา หนึ่งพันสองร้อยสิบหกบาท อู้ เกมนี้น่าสนใจนะเพื่อน คนทุนน้อยเล่นได้นะ โอเคเลยนะ ไม่แย่นะ เป็นเกมที่ตัวคูณเพิ่มให้เราแบบนี้นะ มันจะจ่ายหนักนะ ถ้าเราได้นะ โอ้โห ขออภัยใน หน้าเน็ตผมไม่ดีหรือหน้าเกมมันเริ่มแหลกนะเพื่อน ขออภัยด้วยละกันนะครับ โอเคประมาณนี้ เมื่อกี้เราซื้อห้าร้อยนะเราได้กำไรมาประมาณเจ็ดแปดร้อยนะเพื่อน ไม่แย่นะครับ อุ้ย หน้าเกมผมแหลกมากเลยผมขออนุญาตนิดนึงนะเพื่อนขออนุญาตรีสักนิดสักหน่อยไม่ว่ากัน ขออนุญาตรีเกมใหม่สักนิดสักหน่อย หน้าเกมผมค่อนข้างที่จะ อืดหรือเปล่าหรือเป็นเพราะเน็ตผมนะหรือเป็นเพราะค่ายนะ โอเคขออนุญาตเริ่มต้นไป ต่อที่เบ็ดสิบนะเพื่อน หรือเกมมันเป็นประมาณนี้อยู่แล้ววะเพื่อน มันค่อนข้างที่ช้านะแหลกปะเนี่ย เพราะว่ามันแหลกนะ ผมว่ามันแหลกนะมันค้างอะเนี่ย โอเคมา ให้เพื่อนๆดูแล้วกัน ไม่รู้ว่าจะยังไงนะ เดี๋ยวเสร็จไม้นี้ผมขอผมขอตัวรักกันละกันนะครับ มา คนสิบหกมาแล้วมาต่อได้ไหมแหม่มันไม่ต่อให้เรานะ ไม่รู้ไม้นี้จะเป็นยังไงนะเพื่อน แหมถ้ามันเป็นตัวเคมาเมื่อกี้นะ มันเคด้วยมาเมื่อกี้นะ ผมก็จะเดสู้มันนะ มาร้อยหกสิบ แหม มันไม่มาอีกตัวหนึ่งว่า จะได้ฟรีในฟรีนะเมื่อกี้เพื่อนๆ อืม ขออภัยด้วยแล้วกันนะเพื่อนเกมมันค่อนข้างที่จะแหลกนะอาจจะเป็นเพราะผมหรือเปล่านะเพราะเน็ตผมละมั้งครับ นะขออภัยเพื่อนๆด้วยนะ สามสิบหกคูณแปดมา โถ รางวัลก้อนโตมาก็ในสองสองร้อยแปดสิบแปดนะครับ อ่ะมาแล้วอีกกี่หมุน หนึ่งหมุนนะเพื่อน หนึ่งหมุนสุดท้ายนะ โอเค สำหรับไม้นี้นะเราขาดทุนไม่เยอะนะ ร้อยกว่าบาท ไม่น่าเกลียดนะเพื่อนถือว่ายังยังไปกันได้ต่ออยู่ โอเคก็สำหรับเกมนี้นะครับใครชอบก็ ลองเข้ามาเล่นกันได้นะครับแต่วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ